สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนทุกท่านครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องยูทูบเลือดบ้านนอกครับ คลิปนี้ก็เข้ามาอัปเดตแม่มองครับ หลังจากผมฉีดไอโวเม็กไป ไอเวอร์เม็ก ไม่ใช่ไอโวเม็ก ไอเวอร์เม็ก น่าจะลดปัญหาของเหาไปได้แล้วครับ น่าจะต๋ายไปหมดละ ช่วงก่อนลูบๆ นี่คือมันติดอยู่ต๋ามผิวหนังเลย เป๋นตั๋วเกาะอยู่ต๋ามผิวหนังนี่ครับ เหาควายนะ ตั๋วมันจะเหนียวๆ ครับ ตั๋วยาวๆ คล้ายๆ กับเหาคนนี่แหละ แต่มันตั๋วใหญ่กว่าครับ ทีนี้ลูบนี่ก็จะเจอเลย แต่ต๋อนนี้บ่เจอแล้วครับ ดูสีจะมีหน้ามีนวลขึ้นมาหน้อยนึ่งครับ ตั๋วลูกนี่ก็บ่ค่อยเอาตั๋วเนี่ยถูกับเสาละ แต่ว่ายังยุบยังบ่ค่อยได้เลยครับ ยุบในคอกนี่ปอได้อยู่ แต่ออกไปตังนอกนี่ยังบ่ค่อยหื้อยุบเตื้อ เป๋นควายตี้นิสัยค่อนข้างจะเฉยๆ หน้อยครับ <laughs> ต๋ามภาษาครับ ต๋ามภาษาควาย ควายจาอี้จะเป๋นควายฮู้กำครับ ตี้มันมีน้ำต๋านี่ น่าจะเกิดจากก๋านกิ๋นนมแม่ครับ มานี่เร็ว มา มานี่เร็ว เวลาฮ้องเวลาหยังนี่ก็เข้ามานะครับ มันจะมีขวัญนะ ขวัญตรงหว่างต๋าสองข้างเลย คล้ายๆ กับคาราบาวครับ ต๋อนนี้จะเป๋นควายตี้ทำนายได้เลยว่าเป๋นควายตี้ฮู้กำครับ ใหญ่มา ช่วงมาแรกๆ นี่สังเกตว่ามันเอาตั๋วเนี่ยถูกับเสา ต๋อนนั้นกึ๊ดว่ามันบ่มีเหาติดมา มานี่เนาะ มา มานี่เนาะ มา มาเร็ว มา มันหลาบครับ โดนกรอกยาไปรอบนึ่ง แล้วก็โดนฉีดยาไปแหมรอบนึ่ง แต่มันจ๋ำเป๋นครับ มันจ๋ำเป๋นต้องฉีด เพราะว่ามันมีเหา เดี๋ยวมันจะเอามาป่อยหมู่มัน ตั๋วแม่มันก็มีปัญหาเรื่องแผลตรงตี้แตงดังมาใหม่ครับ แต่ว่านิสัยนี่ดีมากครับ นิสัยนี่ถือว่าดีมากเลย ใส่ยาม่วงหื้อ พยายามจะใส่หื้อทุกวันครับ บางวันบ่ได้มาก็บ่ได้ใส่ละ คนเฒ่าใส่หื้อก็กั๋วครับ คนเฒ่ากั๋ว แต่นิสัยมันดีนะ แต่เอาออกไปเลี้ยงก็แขวนหอกแขวนกระดิ่งหยังได้ครับ สบาย นิสัยดี กิ๋นหญ้าดีครับ เดี๋ยวต้องรอช่วงตี้มันมีหญ้าขึ้นมานักๆ หลังหมดฝนนี่ครับ จะได้กิ๋นหญ้าแบบเต็มตี้หน่อย ดีต๋อนนี้นี่แปลงหญ้านี่โดนน้ำท่วมหมดแล้วครับ บ่เหลือละ ต้องรอฝนหมดครับ คาราบาวก็น่าจะฮูดังฉีกครับ บ่ฮู้มันไปเยียะจะใดกั๋น น่าจะถุงเงินครับ แกล้งมัน มุดต๋ามเจือกนี่ น่าจะใค่นอนละ ตั๋วลูกนี่ก็ถือว่าหน้าต๋านี่ใช้ได้ครับ งามใช้ได้เลย แม่หุ่นประมาณนี้ ลูกก็คงจะบ่หนีกั๋นครับ บ่หนีกั๋น ดูทรงแล้ว ต๋อนนี้ก็เริ่มปรับตั๋วได้ดีครับ วิ่งเล่นกับหมู่มาละ จะมีไอ้แดงครับ ไอ้แดงเป๋นกู้เล่น ไอ้แดง แล้วก็ออมสินครับ ถุงเงิน อันนี้มังกรครับ ทีมงานเขา <laughs> เขาจะอยู่เป๋นกลุ่มครับ เวลาเอาไปเดิน อยู่กั๋นกับควายน้อยเป๋นชุดไป ชุดควายใหญ่มันนี่ก็จะแยกกั๋นครับ วันนี้ก็จะแขวนหอกแม่มองแล้วก็ก้ำครับ สองตั๋ว เพราะว่าถ้าแขวนหื้อแม่หนุนแล้ว แม่หนุนจะชอบข่มตั๋วอื่นครับ แล้วก็แขวนหื้อก้ำนี่ เพราะว่านิสัยมันนี่ ออกไปตางจ่าฝูงนะครับ เวลาออกไปเดินเนาะ มันจะคอยกั๋น กั๋นตั๋วแม่ แล้วก็กั๋นควายน้อยทุกตั๋ว หื้ออยู่กั๋นเป๋นกลุ่มครับ มันจะบ่หื้อตั๋วไหนออกไปก่อน จะเดินกั๋นไปเป๋นกลุ่ม วันนี้ก็ฝนตกครับ แต่ว่าควายมันก็บ่ได้เดือดร้อนครับ มันออกได้ ชอบครับ ฝนตก ตี้ของผมนี่มันจะเหมาะกับก๋านเลี้ยงควายครับ เพราะว่าน้ำมันค่อนข้างจะนัก ต๋อนนี้ก็มีน้ำในห้วย ไหลออกมาตลอดเลย เพราะว่าฝนมันตก งัวก็จะมีตี้เลี้ยงตี้ป่อยน้อยลงครับ เป๋นน้ำ เอาละ ทุกตั๋วก็เริ่มพักผ่อนครับ แลงๆ คนเฒ่าก็จะไปเกี่ยวหญ้ามาครับ ถูกใจ๋คนเฒ่าอยู่ครับ ว่ามันนิสัยดีครับ อย่างเฮาไปซื้อนี่ก็วัดดวงเหมือนกั๋นครับ ว่าได้มานี่มันจะเข้ากับควายตี้เฮามีอยู่ก่อ แล้วก็นิสัยจะเข้ากับคนเลี้ยงได้ก่อครับ นี่เป๋นหญ้าตี้ขี้ซากงัวนะ งัวกิ๋นแล้วก็ขว้างไว้นี่ ละขว้างไว้นี่มันก็เก็บกิ๋นต่อ แม่มองก็ถือว่าโครงสร้างใจ๋ใช้ได้ครับ บ่ได้ขี้เหร่เลยล่ะ เพียงแต่ว่ามันผอมอยู่ แล้วก็ลูกก็ยังบ่ค่อยเต็มตี้เต้าใด บ่อ้วนเต็มตี้เต้าใด น้ำนมก็บ่ค่อยดีครับ เพราะว่าแม่มันผอม แต่ลูกนี่ อนาคตนี่คิดว่าโครงสร้างดีอยู่ครับ สังเกตจากเก๊าหาง เก๊าหางค่อนข้างจะใหญ่ครับ ขนาดมันผอมนะ ถ้ามันได้กิ๋นแบบ กิ๋นฝุ่นข้าวโพด กิ๋นแบบคนตี้เปิ้นเลี้ยงดีๆ นี่มันจะสมบูรณ์ขึ้นแหมครับ บ่มีโรค บ่มีแมลงรบกวนนี่นะ คอยถ่ายยาตลอด อย่างประมาณนี้ครับ จะนอนละ ตี้นอนมันแข็งไปแล้วครับ เวลาฝนตกอะหยังก็ มันจะย่ำขี้เปอะเข้ามาในคอก <laughs> นอนบ่ค่อยม่วนครับ คอกนี้ มันต้องเอาดินมาใส่ใหม่ครับ หื้อมันเป๋นฝุ่นต๋อนตี้แดดออก ขุดดินมาใส่ครับ ควายมันจะชอบนอนขี้ฝุ่น แล้วก็อย่างปล่อยงัวมากิ๋นหญ้าในคอกแล้วมันเยี่ยวครับ เยี่ยวลงในคอก แล้วเวลาควายเข้ามา ควายมันซอก ก็เลยก๋ายเป๋นแน่นไปไง นะ ยังถูอยู่น่ะ ลูกมันนี่ยังบ่หายเลยกั๋นนี่ เหานี่ ลูกมันจะขนนักครับ ขนหนา มันก็เลยเป๋นตี้อยู่ของเหา ตอนผมเริ่มเลี้ยงควายใหม่ๆ ก็มีติดมาเหมือนกั๋นครับ ไอ้ก้ำ ไอ้หนุน ถุงทอง ติดมาหมดเลย เหา ได้ของแถมมาครับ ต้องฉีดยา มันก็ยาลาดหลังก็น่าจะช่วยได้อยู่ แต่มองนี่เขาใหญ่ครับ เขาใหญ่ เขางาม เขาใหญ่กว่าแม่หนุนครับ หนากว่า ฮึกกว่า ทรงเขามัน เดี๋ยวปี๋หน้าน่าจะได้ผสมไอ้ก้ำครับ ปี๋นี้คิดว่ามันน่าจะต๊องมาแล้วครับ เพราะว่าลูกมันตั๋วใหญ่แล้ว ควายข้อดีของมันก็คือก๋านกลับสัตว์เร็วครับ ช่วงนี้ก็เป๋นช่วงเวลาพักผ่อนของมัน คอกตังนอกมันจะเป๋นฝุ่น มีขี้ฝุ่นนักกว่า ตรงไหนนี่แม่หนุนเกยอยู่ครับ เพราะว่าแม่หนุนนี่มันอยู่นี่มันจะเยี่ยวจะขี้ไปเรื่อยครับ โดยเฉพาะเยี่ยวนี่ มันจะเยี่ยวขว้างไปเรื่อยเลย ถุงเงิน ใก้ออกพรรษาแล้วครับ เดี๋ยวก็จะจัดสายดังหื้อถุงเงินครับ จะแต่งดังมาละ เพราะว่าจะได้ฉีดยากรอกยาง่ายขึ้นครับ ถุงเงินนี่เขาก็บ่ใจ้น้อยๆ นะนี่ เขาก็งามอยู่ครับ เขาหนา แต่ตั๋วคงบ่ใหญ่กว่าแม่ละ ตั๋วน่าจะประมาณถุงทองนี่ละ แต่ถุงเงินนี่มันจะได้อ้วนครับ ได้อ้วนได้ล่ำแบบแม่มันเลย ป้อมันก็ล่ำ แต่ตั๋วมันน้อยครับ ความสูงมันบ่สูงเต้าใด มันชอบคามกั๋นกับคาราบาวครับ คาราบาวนี่สู้มันบ่ได้ ไก่ก็จะคอยอยู่ในคอกควายนี่นะครับ คาเขี่ยกิ๋นมดกิ๋นแมงไป มันก็จ้วยได้อยู่ เพราะว่าบางทีฝนมันตกครับ แมงมันเข้าในคอก วันก่อนก็มีแมงป่องครับ เข้ามา ต้องเอายาหยังมาโรยข้างคอกตวย บางทีฉีดพ่นไปมันก็โดนฝนครับ ฝนชะล้างไปหมดเลย ก้ำก็ทำหน้าที่เป๋นผู้นำ ผู้นำฝูงได้ดีครับ จ่าฝูงได้ดีอยู่ ทุกตั๋วก็จะเชื่อฟังมันครับ <laughs> จะเป๋นฝูงควายน้อยๆ ครับ บ่ได้มีราคาหลักแสนหลักล้านอย่างของเปิ้นครับ ก็เลี้ยงแบบอนุรักษ์ตวยครับ บ่ได้กึ๊ดว่าจะต้องขายแบบหลักแสนหลักล้านครับ คาราบาวนี่ก็ เขานี่ก็บ่น้อยหน้าไอ้ก้ำครับ เผลอๆ จะใหญ่กว่าซ้ำ ช่วงเก๊าเขานี่มันใหญ่ครับนี่ อยู่เพ่เลย ลากยาวลงมานี่ ประมาณ 6 นิ้วครับ หน้ากว้างมัน แล้วก็จะใหญ่ขึ้นเรื่อยๆ ครับ จ๋นเต็มง่อนมันหมดละ ควายพวกนี้ คนเฒ่าก็จะขายติ๊กๆ ครับ <laughs> ควายมันน้อยอยู่ครับ ก๋านเจริญเติบโตมันยังบ่เต็มตี้เตื้อ และแหมอย่างก็คือมันเป๋นสายพันธุ์ดั้งเดิมตวย เก็บฮักษาไว้ก่อนครับ เดี๋ยววันหน้าจะแยกออกไปเลี้ยงตี้นึ่งครับ เอาไว้ไขว้สายกั๋นกับไอ้ก้ำ บรรยากาศก็เหมาะสำหรับก๋านเลี้ยงควายครับ ช่วงนี้ฝนตก บ่ค่อยมีแดดครับ 2-3 วันน่าจะหมดแล้วครับฝน คนเฒ่าก็ปาขึ้นดอยมาครับ มันก็กิ๋นหญ้ากั๋นดีนะ คนเฒ่าปาไปเลี้ยงนี่ เลี้ยงควายมันบ่อิดอย่างเลี้ยงงัวครับ ไปไหนมันก็ไปตวยกั๋นเป๋นกลุ่ม แล้วก็แม่มองก็จะกิ๋นจ๊าครับ กิ๋นจ๊าแต่ก็เดินตวยหมู่ตันตลอด ก็บ่มีปัญหาครับ บางอย่างมันก็ฮู้จักคอกละ ฮู้จักตางปิ๊กคอกละ มันก็บ่เดือดร้อนครับ เถิงหมู่มันจะมาละมันก็มาคนเดียวครับ แล้วมันจะกิ๋นหญ้าดีเป๋นพิเศษเลย ก๋ำจัดพวกแมงตี้มันติดมาครับ เอา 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 อาจจะต้องกรอกยาถ่ายซ้ำก่อน <coughs> ช่วงนี้ก็น้ำในบ่อป๋าก็ยังลงบ่ได้ครับ ยังมีเศษไม้พงไม้ไผ่ยังเต็มบ่ออยู่ ก็รอไปก่อนครับ คาราบาวน่าจะโดนเฆี่ยนมา นะ เดี๋ยวก็ไว้ผ่อพัฒนาการของคาราบาวครับ จ๋นเถิงหน้าฝนเนี่ย ควายมันยังไปต่อได้แหมครับ มันได้เปรียบเรื่องของความสูง แต่ว่ามันจะเสียตรงความล่ำครับ ยังมาจ๊าอยู่ ไว้มาติดตามชมกั๋นในคลิปต่อไปครับผม ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไปเพียงเต้าอี้ครับ ปะกั๋นใหม่คลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ